ออกไปเบิ่ง
ดีใจดีใจ ดีใจพอมาแล้ว มากันแล้วมากันแล้วมากันฮักกันมานี่ โอ้ย ชิเดนชิเดนมาในกระเถานั่งอยู่นี่เด้บ่กล้า
อะไรอะไร
ช่องใช่ช่องครัวอยู่
สบายดีเด้อสบายดีกัน
สวัสดีป้าลุงนี่โดยสบายดี เอาตัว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 
มันสี ดึงดำเขาน้ำ
ฉีดนี่นี่
อืม
อืม
น้
เขาเขา
ำตัวขั้นเลย
ลาบูบี้ เก็บทองแค่หมด
พาเผาไปถามมากันมากันจัดด้านกันที่เสียอยู่น่ะสองสาวพวก
ปลาชู
จัดใช้ทานไหนป้าสุ ป้าสุเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเน่นน่ะ หลานสองคนจัดเคยเรียบร้อยอ้าวแกะอันของสะของป้าสุแต่ว่าน่ะ
น้องยาโดนว่า
มันขึ้นมานะบ่
เมื่อไร
เนี่ยเนี่ย
อ่อนบ่มาอ่อนบ่
นะ
เดียว
ทักทายสบายดีเด้อป้าลงเด้อผมพอกันนี้แล้วเจ้าแม่น้องนี่นี่ บ่ยอมเมื่อเลยคนว่ะ
ดี
เออมันก็ไปนอนงอนอยู่เฮือนนอนได้
มันนอนเฮือนดิ ไปกินข้าวเฮือนดู
มันก็กินนั่นแหละพอเกลือแล้วก็มันก็มาแย่งน้ำหมาตัวนี้แหละ
แต่ก็บ่เมื่อเลย
อืม ก็แม่นมาไผบุญ ใช่ในมันมันตอนมันคลอดลูกมันเมื่อคลอดมันก็มาเลย ลูกก็เป็นจังไดบ่จักน้ำมันเลย
นั่นดูมันตายห่าบ่ได้
แม่นแม่น เนาะ
แต่ผมเมื่อใกล้
อันนี้คลอดแล้วก็ แล้วมันก็มา
กินอีกแล้ว นี่นี่เป็นคนแก้เรากิน
กินอีกแล้ว
จ่ายด้วยนะ
เน่เน่เน่เป็นคนแกะ
จ่าย
ป้าเป็นคนแกะให้เน่เน่กินนี่
เออว่า
เจ้ากินเจ้าก็จ่ายเดี๋ยวนี้ เน่เน่อยู่นี่จ่ายคนละครึ่งเด้อลูกเด้อ
บ่ ให้จ่าย
ไปจ่ายลูกไปจ่าย
จ่ายนะ อ่อนลงนี่
เฮ้ย ไหน อันหนาผิดที่พอดอ่ะ ให้ป้าลูกเบิ่งแหน่
เต้นหมูไปเต้นหมูไป
มือเพิ่นจักมาทางกันติ
กินนี่ กินเบิ่งนะ
ฝนก็ตกดิน พออยากกินนี้
เอาอยากกิน คืออยู่
มันยังคือซับกับจังจิ้วฮัดเมียนบ่
ขอคนแล้วอ่ะ เป็นได้ท้องอ่ะเช้าเจ็บได้ ฮะ เช้าได้ว่าท้องนะ เช้าได้ กินข้าวให้ตรงเวลานะกินข้าวกินน้ำนะ เมนว่าเวลากินแหละ บ่กินนอนจนเลยเวลากิน เวลานอนหรอบ่นอน มันก็เจ็บแต่ท้องใส่เนาะ ย่างมาวัดนี่นะ อ่ะรถไปใช้ค่ะ
รถอยู่บ่มีรถ
รถบ่รถอยู่บ่มีรถโอ้ย
เอาไปขายเลย
มีไปขายเลย มาจักพันจ้ะ
มันก็บ่ได้เงิน
ไม่ได้เงิน อ๋ออ๋ออ๋อโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวเคี่ยวเขาให้ได้กันด้วยสิเด้อ
เงินคือเงินนะบ่ได้ดินบ่เป็น
เออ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  โอเคโอเค บอกหากับพ่อนี่ อืม นักหนาสาหัสเลยน้องชายก็ได้
เอาใหญ่แบบนี้เลย
เลิกลูกเลิกเมียไปแล้วกันสภาพจิตจิตใจก็ไปเบิดแล้วนะ ไปบ่ได้
ลายนี่ก็แบบผมเลิก ก็แบบลา
เออ
ลายขึ้นลายขึ้นก็เลิก
เอ้าเนาะ
ผมก็เลิก
ไอ้ใช่พระเจ้ามาดินราไปขับไปไหนลูกไป
ไว้ในบุไว้ไว้ในบุเด้อ
มันเปื้อนนะลูก
เอากระดาษผ่านน้ำมาหิ้งหิ้งนัก
ไว้ในบุไว้
ชูตาป่าป่าป่า ขี้ขี้
เจ๊จะได้
ไม่บอกให้เข้าไปนะลูก
เป็นไงล่ะ
ไปนะแม่ มานอนน้ำยาบ่ เออ ให้มีหลายคนนอนอยู่ดิ
นอนจืดที่บนนั้น
ลุงบีบคอท้องจ้ะ อันนี้ก็ว่าผีอำนะ สองคนพุ่นนะพุ่นนะยังว่ายังชวนกันไปใช้นั่นก็ได้ เนาะลุงนุ่ยกันอีกนะ หยุดเลยหยุดเน่หยุดเลยหยุดเลย
นี่ขนมมันโตอยากได้เลย
เออไม่ใช่ได้ตอบ
สูบสูบเป็นเด้อ สูบเป็นบ่ละสูบไป
สินสินกับเลือดถ้ามันหมดดีเลยดิ
แต่ ตัดมาของเรือใกล้แค่นะ
โตจะได้เนี่ย
อิ่ม
ฮะ อันนี้นี่นี่
เย้
เห็นป่ะ
แม่นบ่แม่นบ่ เย้ดีใจ ขอบใจขอบใจ
ขอบใจพ่อยังลูก ขอบใจพ่อแน่ลูก ขอบใจ ยกมือขอบใจพ่อก่อนยกมือก่อน ยกมือขอบใจพ่อเด้อสิ
นี่นะ
คนหลายแล้วมันยาก
ใจพ่อที่นุ่มให้
เออแม่นแม่นเออแม่น
ก็มีนกกระยาอยู่
ฮะ
มวยบ่ได้ให้เจ้านี่ที่คิดพี่นะ
ดิ
นี่นี่เจ้าจักว่าหนึ่งเลยเนาะ โอ้ถึงกันเนาะ เอาไว้
แซ่บบ่ลูก โอ้แซ่บ ให้ป้าขอแน่กินได้ให้ป้าได้บ่ ให้ป้าป้าขอแน่ ขอบใจลูก
อาป้าหาหา เอาถุงนึงในแหป้า
อืมขอบใจ
ไอ้นี่
กินยักแซ่บ
เอาอีกแม่
บาบูอ่ะ
มันแม่หาอีกอ่ะเอา
นี่บ่ อ๋อตั้งนั่งกินอยู่นี่เนาะ
เก็บไว้เด้อ
ใส่ถุงยางไอ้กระเป๋าฮะ
มาหายแล้ว
มันแม่นเหรอวะเนาะ
เพราะมีมีถุงคือสองอัน
ไอ้
มักแต่งภาพไปนั่นเลยเฮ็ดแบบนี้
ต่อไปมันจะเป็นมันจะเป็นแบบนี้แล้วเนาะ มันจะเป็นแบบนี้แล้วต่อไป
เน่เน่ หมอนลูก เก็บไว้ลูกล่ะ ขับเก็บไว้ลูกไว้ไปเร็วเร็ว
ตั้งมาแล้ว
ซักแท้ๆล่ะ <laughs> จะเอาเมื่อเปลี่ยนตัวนั้นมาใหม่ วัน
เวทกินได้เมื่อได้บ่
ยังอยู่ สามสี่ทุ่มแล้วยังไม่ได้เมื่อนอนพี่บ่
มันกันเบิ่งไหนก็สิบที
บวกกันเบิ่งโทรศัพท์
เบิ่งกันแหละ
ปิดหลังอยู่ไหน หันหลังอยู่นะบัดหันข้างจะเลยนะบัด
จมหา
เออ เพื่อนจะมาหากัน
มันกันเบิ่งไหน
นะ
นี่แน่นี่
บ่ยอมบ่ยอม
นี่นี่ลง
เบิ่งคนละอย่างกันดิว่าเบิ่งคนหนึงคิดไปดิ <laughs> ก็ได้ขัดใจกันบัด
นี่ มันจะได้มันจะได้
อีอยู่
มันจะได้
<laughs>
นี่นี่ให้นี่ ให้
หางลูก
น้ำแม่มัวเก่ง น้ำแม่มัน
เอาอยู่นะ เลิกกันได้บ่นอนบ่
เป็นกีพาเกมมัน
สี่ทุ่มอะไรบ่นอนบ่
เยอะ
เพื่ออะไรนี่นะ
เกมมันได้เดียวอะ
นอนบ่ทางนั้นน่ะ
ลบบอกเกม
พออย่างงี่เง่ากันแล้ว
เกมไม่คักเลย
พ่อเขาไปเบิ่งแม่เฒ่ากับเมื่อแล้ว
ว้าว ว้าว ลบบอกเกม บอกว่า แม่
เลย มัดได้ลูก
เนี่ยประเภทนะ
บอกเสียงแน่
เอาไปไปมาให้น้องนะไป
บอกเสียง
ได้อันดับเป็นหมดแล้ว
ขับไปเอาไปลูกไปเอาไป เอาถามเพลงไป
นี่ปะ
เอาว่าถามเพลงนะ
มาเรียนปะ มาเรียนปะ
<laughs>
เดี๋ยวเอาไม่ให้นี่เจ้าไอ้ตัวนี้นะ
เช้าโลด จ่ายเป็นหลายบาทเลยเขาโลดแต่เช้ามานี่ค่ำค่ำนี่
อยู่นี่นั่งเอานั่งเอาใจเอาใจเอา
อ่ะ ฮะ เรา แทมเด้อ นี่นั่งขายของไปนำ
ไปหน้าเลย
มาเนี่ยเลยแล้ว
มันจะหน้ากลับไปหน้าอีก
อ่ะ
มาเรียนเนี่ย
เออ
แปดพัน
ของมันขาด
ของมันขาด <laughs> ต้องเติมพลัง <laughs>
เรียบร้อย
ถอนเงินกัน ของมันขาด เก้า
นี่จะกล้าทำตาม
สิบ
ไม่ได้
นั่นว่า
เชเอา อ่ะ วันสิบสอง ขอบใจ เฮ้ย กินเหล้าฟรีไปต้องไปเฮือนนั่นนี่ เฮือนคนตาย นั่งกินเหล้าฟรีเนาะ
นี่ ยึดไปเลย
อ๋อ
ไปพุ่น ตั้งมาเหล่า มา นอนอยู่บ้านแดงสามคืน
บ่ มาคนเดียวนะ
นอนพอดีเลยพอดีเลยตายแล้ว
เออ
พอดีปีปลายเขา อยากหน้าต่อ
<laughs> เมื่อยแล้วเนาะ
ลงลงแดงนะ
เออเป็นลูกแดง
เรามองหันแล้วกินมือแพ็ค
ป้าเตอ
มือแพ็ค
นี่รถลงบ่นี่นะ
ลดลง
เยอะอะไร
เห็นว่าติดติดเหล้าบ่นี่นะเออติดเหล้า อืม เรียบร้อยหนวดสาวข่อย เบิดดิดแล้วตอบดื้อเฮา
เก็บบ่ฮะ
เมื่อยเมื่อยลงแล้ว
ให้ทำเองอีกไงเด้อ
ไม่ไหวแล้ว
ไปแล้วจี วันกันเอาหนึ่ง ได้
สามสิบว่ะ
เอาเป็นเปิดดูน้ำเดิน
เบิดบ่ นี่นี่ก็เบิดได้ว่ะห้าสิบไปได้บัด ห้ามจะขึ้นแล้ว แม่นะ
นอนรอแม่
นอนได้ขึ้นไปต้องดินทำเก้าอีกแล้ว
นี่บ่ใช่เพิ่น
พูดพูดพูด
ว่าจะเริ่ม
อันอันชนะเบิดน่ะสี่สิบห้าแม่นได้สี่สิบห้าที่ว่าฉันแกะกล่องนะ มันเป็นรุ่นนี้
L L
สี่สิบห้า
L A L A
เอ้ยเอาเอามา
อารมณ์บ่
มาพัดลม มันจิบไปใช้เอารถมาขึ้นไปนอน
สี่สิบห้า อยู่ ไปตามรุ่น มันต้องมาเติม นั่นไงหลายมันมาเติม เออ ส่งปุ๋ยมันบืนขี้ตม มันเปลืองอยู่แล้วปืนขี้ตมนะ
ไปชมแม่หน้าคนแรก
ตัวคือบ่เอาไม้กาดขึ้นแน่เธอตีนก็แปรดุเลย
นั่นนี่จะเป็นนั่น
ขึ้นมาเด้งขึ้นมา มาชี้ก็ใหญ่ เห็นไหมอึ๊บไปของจับ หลายครั้งสิอ่าเรียบร้อย
เดือนหนึ่งหรอวะ
ไอ้ที่หนึ่งหมื่นเนี่ยปะ อ่าและอ่า ตามทางเลย อาจจะเมื่อเฮือนกันมายืมดู
ยืมลูกเลย
ยืมเฮือนมันยืมดู ยืมใช่ลูก พวกกินว่าแม่จะเป็นผลอ่ะ
นอนเด้อแม่ให้
แม่แต่สามารถมานอนงองอยู่นี่ดิ สิเมื่อบ่น่ะ ไปนอนน้ำยาผู้นอนในพุ่น
เนี่ยนั่นนะงอกนี่เห็นไปชอบแล้วอ่ะ
ถ้าไปนอนผู้เลิกแหละ นอนจักเวลาหลับเวลานอนเวลากินแน่ อย่างเวลากินน่ะนอนเวลานอนแบบนี้
เวลานอนมันยัก
นี่เวลานอนมันอยาก เวลากินวันนอน มันก็เจ็บท้องเจ็บใส่สิแล้ว กระเพาะมันขึ้นบัด หลับบ่ไหว ไปนอนพุ่นละปูผู้พานอนในพุ่น เป่าหญ้าพุ่น ไม่ต้องเดียวใส่เลยนะฮะนะไม่พิษกระเพาะบ่เลย พิษคือกัน
กินนมกินนม
<laughs> มันเป็นแก๊สเด้ เอาแม่เอาแม่
นุ่มกับนุ่มบองนะนุ่มหลองนะ
นุ่มกับนุ่มเออห้องรองหมดเลย
ของรองนะ อืม
กินได้อยู่
<laughs>
อุ้ย
พิษเด้มันใส่เปื่อยมันห่อน
เว้าไปถ้าเป็นกระเพาะยังกินได้
กินนมเหรอ
ช้ำห่อนนานนะ เออ ฟังว่าแล้วยังเพลงละว่าอยู่เนาะ
แพงอยู่หรอกยังแพงนะบ่าวแล้วอยู่
เออ
บ่ได้
ใช้สิจ่ายให้ดอกมียี่บ่เงินน่ะ
อยากขายเครื่อง
หาพันคนน่ะ
อะไรสิจ่ายให้ดอก
มันแพงเนาะอยากขายเครื่องมาเป็น
ไปโลด
วัดเงิน
ฮะ มาเติมเงินบ่
หลายไหม
เบลเบลมาขายมาเติมเงินให้บ่าวนะลูก
สิไปใช้บัตรไปใช้ได้บัตรเนาะ
ไม่ต้องไปใส่นอนน้ำยา
วันนี้ยาทางอ่อยอยู่นะ เอาเบิ่งแล้วแน่
อ่า
โอ้ยเป็นโมเมนต์คน เมื่อยนี่
เป็นยังไงนะ
โอ้ยอยากชิเบ้า
เรานอนบ่
อืมนอน
แต่เรานอนเนี่ยดูที
อืม
นอน
แล้วอย่าระงับได้บ่
โอ้ ยโอ้ย
ไม่คงคือกันนะ
นอนมีแฮงแน่นอน
มาจักเลย
ว่าเรื่องใดอย่าระงับแล้วกินเนี่ย
เอายาน้ำน้ำให้เพื่อนกินบ่อยเลย
ขันแม่งกระสาบไตหัวยังนอนเถอะ
เออ
แม่งกระสาบเลยเป็นสิบไตหัวเนาะ
ไปนอนโรงพยาบาลไผก็ไผว่าออกมาในเห็นนอนคักนอนแน่ไผก็ว่าไม่ได้นอนนี่
เอาไปนอนดิ อย่างนั้นอัน พวกแรงกันแล้วเจ็บมันจะน่าอะไรกันว่าเอ้าเอาไปมาที่นี่ดีกว่า
อืม
แล้วเขาไปเห็นคุณนั่งก็มกอยู่เรียกยาแหละเพิ่นหายาอยู่ที่เห็นยาเบงอ่ะหายาพอแล้วกินกินยาอันกินทางไม้เพิ่นให้กินยาว่าเอ้าฉันบ่สา
ก็ตีกันได้ติ
หายาแล้วกินเช้าเช้าเช้ามันตีกันว่ะยาโลด
เราบ่จักว่าเราลืมอ่ะ
เมื่อทันกะเข้าไปเกลือบ่แม่ เสียแล้วหายหัวฉัน
เอาบอกมันตึกมาให้ป่าหนอง
อืม
มาปิ้งมาต้มเรากินว่ะ
เรียกว่า
หาธรรมชาติเนาะ
หลายธรรมชาติ
ผู้ผู้ว่าม่ออย่าให้เรายัวแล้วกินข้าวต้ม
อ่า
ปลาลาปลาหนอง
มันอ่อนใส่เลยเนาะนอนปะ
มา สมติ้วมามาต้มกิน
ไปเด็กข้าวไปเกลือบ่แม่ กลัวคนคืนนี่กะ ข้าวไปยังก็ปิ้งเห็ดให้เรากิน
สมติ้วกินได้สมติ้ว
มันกะอื้อกันเนาะ
บ่คันคักบ่คัก
แต่ว่าสมมะขามเนี่ยเรากินได้ใบมะขาม
ข้าวต้ม
บ่มีแล้วแบบแถว
ข้าวต้มอะไรแล้วกินหลายคำอยู่
เพราะว่ามันเจ็บท้อง กินประเภทนี้นะมันคืออยากลายไว้ที่เราอยาก
อืม
ได้
อยากแน่แบบว่ามันพิษด้วยนะแกงหน่อไม้ตำบักทั่ว
อืมอยากแน่คิดอะไร
เลยว่า
หมากไม้กินเนี่ยมันห่อนในด้วยแล้ว
โอ้ยหมักแห้งหรอกงอกคุณยาเอ้ยกินดินจีใช่ไหม
เราอยากกินอยากเงาะเราไม่มาบายวะ
<laughs> อย่าเงาะได้แม่บานได้เป็นบ่
หวานเนอะ เราอยากตอนอ๋อเด้อ
เจน้องไม่นะ เหรอ
<laughs> ชุดใจกระคักดิ
อืม
มากินแกงหน่อไม้อยู่แล้ว
อืมมัน แกงหน่อไม้สำคัญขนาดเราอยากนี่ร้อนอ่ะ
อืมแกงหน่อไม้นี่ หมอไปหาหมอหมอหามคือว่าสั่งนี่พวกหน่อไม้นี่
เหนื่อยหมอนะอืมเราไม่ได้กินนะ
อืมไม่อยากให้กินบันไดแต่ได้เป็นอย่างนี้ได้คือแบบว่า อันนู้นน่ะ
นั่นน่ะ นั่นไม่ดีตัวน่ะ เอาเขาเอาถุงยางจุก
มากินบ่
ไม่ได้มาเขาเลย เอาเขาห่อน ถุงยางจุกเขาห่อนมาเอ็นนี่
เบิ่งเลยกันนี่สิอิ่มบ่เราอะคิดเลย คิดได้ว่าสิอิ่มบ่
เอาอีนี่ละ
เอ้านี่ก็เรียนแหลมๆแหลมอยู่นะ แม่บ่ได้ขึ้นมา ลูกขึ้นมา
เมื่อยแล้วนะ มึงช่วงเออเผื่อเรากินไง
ขณะ ว่า
เลย
เขาเอาจุกเขาซื้อก็ให้เขา
ไป
อ้าวเขาไปเอาเข่ากับเพื่อนกับบอกเอาถุงยางไปเลย
นะ
เอาเป้วเลย
ฮะผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นกิน
โอ้ย ใจขอบใจ
จะให้เจ้าเรือจะเอาคนแน่นอน
อีคน
อย่างหน่อยมันไม่ได้กินเลย
เอาสิ
แขวแมง
หาตัวเขียวแม่งเนี่ยเป็นไงจ้ะ
แขวนั่นได้แก่ แก้วเท่าแล้วนี่เท่าแล้ว
อ๋ออันเขียวหน่อย
เว้ยยังอ่อนอยู่เขา
กินได้
กินบ่เบิด
ยิกก็ยังได้แขวอ่ะ
ยินว่ากินบ่เบิดกับคนมาดิ่นมาอย่างกะยายเพิ่นกินนะ
อืมหลายอยู่ให้กินอิ่มก่อน
กินก่อนว่า
นอนกินอิ่มกันแม่นบ่
อีกหน่อยอิ่มก่อนเนอกเลย
กองพัสดุ
อืม
ให้ของพัสดุ
เพิ่นจะเกิด
โอ้
อืมไปไหน
อันไหนให้ไปนอนในให้ไปนอนใน
จักสูสิรับหรือบ่
เมื่อเลิกๆแล้ว รับไปเลยเนาะ
อืม
โอเคเนาะ
เดี๋ยวโอนมาให้เด้อห้าพันหมดคืนนะ
ลาไปลูก
เนอะเลยดอกเข็นห้าร้อยให้ดอกเหรอ
ลาไปลูกไปก่อนแล้วพบกันคลิปนี้สบายดีเด้อลุงเด้อบ๊ายบาย
นั่นแหละ